ขอตังค์ช้อปปิ้งหน่อยนะ
อืม
ขอตังค์ช้อปปิ้งหน่อยนะ
ไปวันเดียวนะ
ขออีกปึกหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขออีกปึกหนึ่งนะ
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ ขอกำลังช้อปปิ้งหน่อยนะ ที่รักนะ
วันนี้พอแล้วนะ
ที่รัก แล้วพาเขาไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพาไปด้วยเดี๋ยวไปดูด้วย
น่ารักจังเลย หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน น่ารักจังเลย สามีน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ
นาทีนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่มีใครค่ะมาแรงกว่าแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์แล้วในตอนนี้ที่กำลังตกเป็นประเด็นขายทองอยู่ในขณะนี้ค่ะโดยจากการตรวจสอบค่ะพบว่าแม่ตั๊กกรกนกเนี่ยมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทสามแห่งหนึ่งก็คือบริษัท Lady Thai Club จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัท Lady เค ทู เอ็น จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วบริษัทแม่ตั๊ก Lady แปดแปดแปด จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยบริษัทแรกค่ะเลิกกิจการไปแล้วส่วนอีกสองบริษัทก็มีรายได้ที่ไม่มากมายอะไรบางปีขาดทุนบางปีก็กำไรหลักหมื่นแต่ที่น่าสนใจก็คือบริษัท เค ทู เอ็น Go ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านทองจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับบริษัท Lady Club ที่เพิ่งจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และไม่ปรากฏชื่อของแม่ตั๊กค่ะเป็นชื่อของสามีนั่งเป็นกรรมการร่วมกับคนนามสกุลเดียวกันโดยบริษัทแรกค่ะสามารถทำรายได้รวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทใน ห้า ปีแต่ว่ากลับมีกำไรสุทธิเพียง สิบสาม ล้านบาทเท่านั้นเช่นเดียวกับรายได้ของบริษัท Lady Club ซึ่งมีรายได้รวม สี่ ปีที่สูงที่สุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาททั้งที่สินค้าทั้งหมดที่ขายเนี่ยมีไม่กี่ชนิดอีกทั้งแบรนด์ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักและไม่ได้มีการโปรโมทหรือว่าวางขายในช่องทางทั่วไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านป๋าเบียร์เนี่ยได้ชี้แจงว่ารายได้เกือบพันล้านไม่ได้มาจากธุรกิจขายครีมกันแดดแค่อย่างเดียวนะแต่ยังมีอาหารเสริมแล้วก็สินค้าตัวอื่นๆและความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากชื่อเสียงและความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อภรรยาอย่างแม่ตั๊กนั่นเองส่วนอีกเรื่องที่มีคนสงสัยไม่แพ้กันค่ะว่าบริษัทของแม่ตั๊กแต่ว่ากลับไม่มีชื่อแม่ตั๊กนั่งอยู่ในฐานะกรรมการหรือนั่งอยู่ในฐานะใดๆทั้งสิ้นในเรื่องนี้ค่ะแม่ตั๊กเขาบอกว่าที่ไม่มีชื่อของตนในบริษัททั้งสองเนี่ยก็เพราะว่าตนจดทะเบียนสมรสทำให้สามีต้องเป็นคนจัดการกับเอกสารทุกอย่างส่วนตนเองจะทำในส่วนของการจัดการการตลาดตรงนั้นไปก็เป็นว่าค่ะเคลียร์ชัดเจนกันแล้วค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์